ขณะนี้เวลา 6:59 น.นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านใดจาริกธุดงค์ออกจาก โรงเรียนนะครับ แล้วนะครับตอนนี้นะครับ สหราชรังสฤษฎิ์นะครับ ยามเช้านี้นะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นเช้า นะครับของวัน ที่ 16 นะครับเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 นะครับ ครับนี่ก็ญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา นะครับ วันนี้ นะครับ ท่านจะธุดงค์ไปพักที่ ภูกระแตนะครับ ซึ่งระยะทางประมาณ 17 กิโลนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ ก็ญาติธรรมที่ร่วมเดินส่งหลวงตาวันนี้ก็ เยอะพอสมควรอยู่นะครับในเช้าวันนี้นะครับ
เป็นน้ำมงคลได้เลยครับ แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
แม่หมอต้นค่ะ ค่ะพ่อหมอต้นแม่หมอต้น
แม่หมอต้นนะครับ
อันหลังนี้ค่ะกำลังนี้กับแม่ค่ะสองหลัง อันหลวงพ่อหายเจ็บหายปวดแล้วนะโรคภัยไข้เจ็บเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเด้อแบบเมื่อฮอตพุดเด้อสเต็กซิ่ง อันนี้เด็กงาม
แม่กับพ่อหมอต้นนะครับที่เดินตามหลวงตา
หมอต้นกำลังมาค่ะโอ้ แม่สวัสดีค่ะ บ่ให้ไปจากแล้วไปวัดที่ชื่อที่หนูไปหาอยู่ ไปหาหลวงตาที่อยู่
แม่หมอต้นกับพ่อหมอต้นนะครับ นำยาเล็บเซี่ยวนะครับมาถวายหลวงตา นะครับ ครับขณะนี้นะครับหลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์แล้วนะครับครับผม
สาธุสาธุสาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับสาธุ
ครับนี่ก็บรรยากาศด้านหลังนะครับ บรรยากาศด้านหลังที่ญาติธรรมได้ร่วมเดินส่งหลวงตา นะครับ ในเช้าวันนี้นะครับเช้าของวันที่ 16 นะครับเดือนเมษายนพ.ศ. 2566 นี้นะครับ
สู้สู้วิ่งตามตลอดตั้มไม่สบายนะคะ FC ตั้มไม่สบาย
<laughs> แม่สมหญิงมาแล้วนะครับผม
วันนี้เปลี่ยนหน้าที่นะคะ วันนี้จากกวาดมาเป็นขับรถ
ขับรถบ่
จ้าเพราะว่าไม้กวาดหายหมดแล้วค่ะ
ไม่กดหายหมดแล้วกลับบ้านหายไม่กดหายหมดแล้ว
กลับบ้านอย่างเดียวไม้กวาดหายหมดเลยต้องเปลี่ยนหน้าที่แล้วค่ะ
<laughs> นี่สมหญิง บอกว่ากลับบ้านไม้กวาดหายหมดตอนนี้มารับหน้าที่อะไรแทนครับ
มารับหน้าที่เอาของขึ้นรถค่ะ
เอาของขึ้นรถ
เอาของขึ้นรถให้เขาแจกนะคะทั้งเอาขึ้นทั้งเอาลงค่ะ
อ๋อ เป็นรถแจกป่ะตัวนี้
จ้าเป็นรถแจกแล้วค่ะเป็นรถแจกทานนะคะวันนี้
เป็นรถแจก ขนม เนยนะครับ ครับนี่ก็บรรยากาศยามเช้า
ถ้าพรุ่งนี้เป็นบุญจะได้เดินนะคะ เพราะว่าเดิน ในป่าฝุ่น
ถึงเดิน ครับ
ได้เดินถนนฝุ่น
ครับ ครับก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่จะทำท่านร่วมเดินส่งหลวงตา นะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ